สวัสดีจ้า วันนี้ก็พามาชิมมะม่วงอีกแล้วจ้ะ ม่วง อยู่ในนี้มีสามสายพันธุ์ คืออกล่อง อกล่องก็คือมะม่วงพันธุ์โบราณที่สุดนะคะ ที่เรารู้จักเป็นพันธุ์แรกตั้งแต่ตอนเด็กๆเกิดขึ้นมา ไม่รู้จักมะม่วงชนิดอื่นหรอกค่ะ ที่ว่าที่บ้านมีมะม่วงอกล่อง มะม่วงแก้ว แล้วก็มะม่วงกะล่อน หรือเขาเรียกภาษาชาวบ้านก็เรียกมะม่วงน้อย แล้วก็มะม่วงป่าประมาณนั้น ไอ้น้ำดอกไม้เขียวเสวยฟ้าลั่น หรือว่ามะม่วงอื่นๆ เพิ่งจะมารู้จักตอนที่ว่าโตขึ้นแล้วเนาะ ไปทำงานที่กรุงเทพฯ ถึงได้รู้จักมะม่วงหลากหลายชนิดจ้ะพี่น้อง แต่ที่เราประทับใจก็คือเราทานมาตั้งแต่เด็กๆ เราก็รู้สึกเปรียบเทียบกันแล้ว ถ้าเป็นมะม่วงสุก ความหวานที่สุดนี่ก็จะเป็นอกล่องนี่เองจ้ะ แม้แต่มะม่วงน้ำดอกไม้นี่เขาจะเนื้อเยอะ เปลือกเขาจะ โอ้ เมล็ดเขาจะบางลีบ แต่เนื้อเขาจะเยอะ แต่ว่าความหอมความฉ่ำของเนื้อมะม่วงนี่จะไม่เท่าอกล่องนะคะ ถ้าใครได้ลองชิมเปรียบเทียบกันระหว่างอกล่องกับน้ำดอกไม้หรือว่าชนิดอื่นๆ ความสุกของเขานี่ อกล่องนี่คงจะมาเป็นอันดับหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เราก็บ่มได้ที่แล้วเราก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงทานกันนะคะ แล้วก็ทำไปวัดด้วยจ้ะ นี่น้ำดอกไม้ เขาจะสีสวย สีเหลืองสวย โอ้ย เอากล้องไปใกล้เกิน สีเหลืองสวยงามมาก แล้วเป็นลูกใหญ่ กินจะลูกสองลูกก็อิ่มอย่างนี้จ้ะ แต่ว่าเขาจะไม่หอมนวลเหมือนอกล่อง น้ำดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงกะล่อนหรือว่ามะม่วงเบา ก็จะคล้ายมะม่วงแก้วเหมือนกันจ้ะ รสชาติคล้ายมะม่วงแก้ว แต่เขาจะลูกเล็กกว่ามะม่วงแก้วจ้ะ นี่กำลังสุก มาจ้า มาชิมมะม่วงกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ